แบรนด์ระดับโลกเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาข้ามผ่านเรื่องที่เป็นเบสิกเช่น BMW ต้องไม่มองที่เขาเป็นแค่รถยนต์ Toyota คิด Mobility
ฮะ
ครับ BMW คิดเรื่องของดีไซน์
SME ก็ใช้ได้เหมือนกันนะอาจารย์
ใช้ได้ท่านเปิดร้านอาหารอยู่ท่านเปิดร้านเสื้อผ้าอยู่ไอ้ของที่มันเป็นเบสิกอย่างเช่นเรื่องของความสวยงามของเสื้อผ้าความอร่อยของอาหารพวกนี้มันเป็นของควรมีกรุณาคิดมุมอื่นเราจะได้แตกต่างและสามารถเติบโตได้
ฮะ BMW ต้องรู้จักกับคริสติน่าอากิล่าแน่นอน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนพี่ตินาไม่เคยเล่าซ้ำ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ BizGenius รายการที่พาคุณผู้ชมไปฟังกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ 4:30 น.ที่นี่วิทยุจุฬาครับติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอกก์ ภทรธนกุลหัวหน้าภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง 16 และ bizclass.com อาจารย์ครับ อาจารย์ไม่เหมือนไม่ได้เจออาจารย์มาสักพักอาจารย์ดูขาวขึ้นนะครับ
<laughs> ขาวกว่านี้อีกเหรอครับ
ขาวกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โดนล้อเยอะมาก
ภาพจะไม่ติดแล้วฮะ
โดนล้อเยอะมากว่าแบบ ตอนเด็กๆนะโดนล้อเยอะมากก็แบบว่า เรียกโอโมโอโมสมัยก่อนโอโมโอโม
ว่าทำไมฮะ
ขามันขาวไปคุณเล็ก
อ๋อเหมือนขาวจั๊วอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แล้วนี่ขาวขึ้นกว่าเดิมอีกเหรอเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ผมแซวดูเพราะเห็นว่าอาจารย์เนี่ยไปเมืองนอกเมืองนามาแต่อย่างคนไทยเนี่ยเวลาพูดเรื่องผิวขาวผิวคล้ำเนี่ยเราอาจจะรู้สึกก็อาจจะไม่ได้แสลงหูนักแต่ต่างประเทศเนี่ยพูดเรื่องผิวเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ <laughs> ครับ ครับก็ เรื่องไปคุยอะไรกับผิวไม่ได้แต่ว่า
โอ้ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แต่สินค้าต่างประเทศเองก็ มีเพื่อจะได้ผิวแทนนะสลับด้านกัน
อ่า
เนี่ยที่ไปมาครั้งนี้ก็ไปที่ประเทศเยอรมนีกับออสเตรียครับพานิสิตปริญญาโท
ฮะฮะ
MBM ของเราเดินทางไปกัน
อุ้ยไฮโซจังเลยอาจารย์
ครับ
ไฮโซจังเลยฮะอ่า
เดินทางไปท่องเที่ยวก็มีความสุขก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆก็เป็นเรื่องสำคัญครับแต่เรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคุณเล็ก
อ่า
เวลาเข้าไปในร้านที่เป็นร้านขายผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับร่างกายทั้งหลายเนี่ยก็ต้องบอกกับนิสิตว่าคือตอนนี้อากาศมันค่อนข้างจะแบบแดดจ้าทุกคนก็เข้าไปซื้อ sunscreen แล้วบอกว่าอ่านดีๆนะเดี๋ยวไปเจอ
ครับ
suntan
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าทาแล้วเนี่ยคือป้องกันรังสี UV อ่ะใช่แต่ทำให้ผิวเป็นสีคล้ำลงด้วยนะ
อ๋อ
เพราะว่าทางฝั่งเขาชอบผิวที่แบบ คล้ำหน่อยของเราชอบผิวที่ขาวๆเราก็จะไม่เจอ whitening product ในฝั่งเขาไง
เออคนละเรื่องเลยนะอาจารย์
ครับ
คือแค่สินค้าอยู่คนละมุมโลกมันก็คนละเรื่องละ
น่าตกใจมากเลยแล้วจะเห็นว่า
ฮะ
พอเป็นแบรนด์ของฝั่งยุโรปเนี่ยพอเขาจะมาทำตลาดในเมืองไทยหรือในเอเชียในหลายประเทศเนี่ยครับเขาจะมาแพ้เอาไอ้ตอน
ฮะฮะฮะ
whitening product เนี่ย
อ่า
คือเขาจะทำแล้วมันพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าด้วยวัฒนธรรมของตัวแบรนด์เขาเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมให้พูดเรื่องนี้
ฮะ อย่างเอเชียเนี่ยอะไรก็ต้องขาวใส
ใช่
กระจ่างเออแบบนี้
ใช่ ใสกระจ่างนี่ทุกคนอยากได้แต่ว่าสีที่อยากได้อาจจะคนละสีกันมันไม่มีเรื่องนี้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่มันมีวัฒนธรรมก็เคยไปนั่งคุยกับท่านอาจารย์ที่อยู่ที่คณะอักษรศาสตร์บอกว่ามันย้อนหลังกลับไปเลยก็คือว่าคนที่อยู่ในฝั่งของยุโรป
ฮะ ฮะ
นั้นเนี่ยถ้า ไม่มีสตางค์หรืออยู่ในชนชั้นที่ต้องทำงานหนักเนี่ยคือนั่งอยู่ในโรงงาน
ฮะ
แล้วออกมาไม่มีโอกาสออกมาตากแดด
อ๋อก็เลยขาวซีดฮะ
ก็เลยขาวซีดแล้วถึงเวลาเนี่ยพอใครที่ตัวผิวแทนเดินออกมาเห็นคนอ๋อคนนี้เป็นคนชั้นสูงมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ฝังหัวไว้แล้วก็ติดต่อติดตามกันมาเรื่อยๆ
ฮะ เออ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 อันนี้น่าสนใจอาจารย์
ในขณะเดียวกันเนี่ยในฝั่งของเอเชียเนี่ยสลับด้านกันใครทำงานหนักอ่ะอยู่กลางแดด
ฮะ ฮะ
ใครที่อยู่ในที่ร่มได้ตลอดอะผิวสดใสเนี่ยคือผิวขาวนวลก็เลยกลายเป็นว่ามุมคิดก็คือว่าชนชั้นสูงเนี่ยก็จะเป็นผิวขาวนวลอารมณ์ประมาณนี้มันก็เลยติดฝังกันมาในเชิงวัฒนธรรมนี่ฟังเขามาอีกทีไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงยังไงครับ
ฮะ ฮะ คือถ้ามองให้สนุกก็คือเราอย่าเอาชุดความคิดของเราวัฒนธรรมเราไปตัดสินคนอื่นแบบง่ายๆขนาดนั้นมันต้องดูที่มาที่ไปของมัน
มันก็เลยเป็นเหตุว่าวันนี้ เราต้องมาชื่นชมในความแตกต่างและหลากหลายและวันที่เราจัดรายการก็เข้าสู่ Pride Month
เพลงมายังครับ <laughs> พอเข้ามิถุนายนปั๊บเพลงมาปั๊บ
เพลงอะไรครับ
<laughs> อย่าให้ผมร้องเลย <laughs> อาจารย์ต้องบอกกับอาจารย์ไปเยอรมันกับไปออสเตรียแหมพูดแล้วก็เหมือนเชยแต่ต้องย้ำอีกรอบนะออสเตรียกับออสเตรเลียคนละประเทศกัน
ใช่ใช่อยู่ห่างกันไกลมากแล้วไม่มีความเกี่ยวข้องกันในเชิงไหนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจารย์ไปเจออะไรมา
ก็หลายอย่างไปเยอรมันเนี่ยเราไปลงที่มิวนิกครับแล้วก็ไปเจอ BMW ครับ
อืม
แบรนด์สำคัญแล้วก็ไปเรียนรู้มีเรื่องราวของ BMW เข้าไปใน museum ของเขาเดินเข้าไปที่ headquarter ของ BMW พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เรียนรู้กันหลายอย่างว่าเอ๊ะ เขาไม่ได้ขายรถ คือคราวที่แล้วเราไปญี่ปุ่น
ฮะ
เราก็ไปเจอกับเดนสึซึ่งพูดถึงโตโยต้าว่าโตโยต้าไม่ได้ขายรถ
ฮะ
BMW ก็บอกตัวเองไม่ได้ขายรถ
เอ้าขายอะไรอาจารย์
ครับ โตโยต้าตอนไปญี่ปุ่นนะท่านจำรายการของเราได้ตอนที่เอามาฝากกันเนี่ยโตโยต้าขาย mobility
การสัญจร
ครับการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวการสัญจรไม่จำเป็นต้องมีรถก็ได้ยกตัวอย่างเช่นผู้พิการในอนาคตผู้พิการจำนวนหนึ่งเขาเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ยากโตโยต้าจะพัฒนานวัตกรรมให้คนที่
ฮะ
ไม่สามารถใช้ร่างกายของตัวเองเคลื่อนไหวได้อะเคลื่อนไหวได้เหมือนมีคนเหมือนมีอวัยวะปกติ
อืมแล้วก็จะไปสอดยังไงก็สอดคล้องกับตัวคุณค่าหลักเขาก็คือเรื่องของ mobility
ใช่นั้นมันก็จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวในสังคมคือเขามองไปขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้รถในการเคลื่อนที่นี่นา
ครับ ครับ อ่า
ครับก็เป็นวิธีการคิดแล้วก็เกิดเป็นธุรกิจที่หลากหลายขึ้นอันนี้คือมุมคิดของ Toyota แต่รอบนี้ไป BMW ครับ เขาให้แนวคิดของเขาไว้ว่า Design for driving pleasure
ออกแบบมาเพื่อความพึงใจในการขับขี่
ครับ
โอ้โห
ขายอะไรคำตอบคือไม่ได้ขาย รถขายดีไซน์
อ่า คืออย่างน้อยรถต้องสวยแน่ๆเป็นขั้นต่ำ
หรือไม่ใช่รถก็ได้
อ๋อเหรอฮะ
ถูกไหมคือชุดที่ใส่แล้วไปขับรถมันก็เป็น
อ่า
driving pleasure ดังนั้นเราเดินเข้าไปใน BMW เนี่ยจะเห็น accessory ที่เป็นเสื้อผ้าชุดรองเท้าถุงเท้าหลายอย่างมากเลยหรือแม้แต่พวงกุญแจแบบต่างๆที่มากกว่ายี่ห้ออื่นๆเพราะว่ามันต้องถือพวงกุญแจสวยๆใส่เสื้อผ้าเท่ๆใส่รองเท้าเท่ๆมันจะไปขับรถเวลาขับรถปั๊บใครมองไปมองก็รู้สึกว่ามันมีความสุขกับการได้ใส่ดีไซน์สวยๆขับรถอยู่ก็ได้
โอ้มันเลยที่อาจารย์พูดคือดีไซน์เติม ed ก็คือเหมือนประมาณว่ามันถูกออกแบบมานะทุกอย่างถูกคิดมาอย่างละเอียด
For driving pleasure คือความสุขที่ความสุขสำราญที่ได้ขับ
ฮะ ตายแล้วอาจารย์ผมอยากเป็นตุ๊กตาหน้ารถของ BMW
<laughs> ทำไมไม่ขับเอง
อ๋อขี้เกียจขับครับ
ครับ
<laughs> ใช้ทางลัดง่ายกว่า <laughs> อ่ะแล้วอาจารย์เจออะไรที่ BMW ต่อครับ
ครับก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้สำคัญแต่ความน่าสนใจคือ BMW เนี่ยเขาพยายามที่จะ แตกความคิดในเชิงของการเจริญเติบโตไปหา product category อื่นๆถูกไหมครับในการที่เขาบอกว่าเขา design for driving pleasure ครับดังนั้นเนี่ยพอทำอย่างนี้การจะออกแบบสมัยก่อนถ้าเป็นเรื่องของรถก็จะคุยเรื่องออกแบบเฉพาะเรื่องของเครื่องยนต์
ครับ
เครื่องยนต์ก็เป็นเรื่องรอง ประเด็นเรื่องของ พลังงานนู่นนั่นนี่จะกลายเป็นเรื่องปกติที่ควรมีแต่ทีนี้เนี่ยเขาจะเติมดีไซน์เข้าไปครับ
อืม
ดังนั้นการ ขับจักรยานยนต์ BMW จึงน่าสนุกและมันเป็นความสุขของการขับ
ฮะ
มากกว่าที่จะเป็นแค่จักรยานยนต์
อืม
BMW เขาเริ่มจากจักรยานยนต์อยู่แล้วด้วยนะ
อ๋อฮะ
ก็สิ่งที่เขาให้เราไปทดลองคือให้ทดลองไป นั่งขับจักรยานยนต์ของ BMW
ฮะ แล้วเป็นไงอาจารย์ได้ลองไหม
โมเดลต่างๆถ่ายรูปก็เท่ดี
อ๋อฮะ
ถ่ายรูปก็เท่ดีแล้วก็อ๋อราคาสูงมากเลยซื้อรถได้คันหนึ่งอะ
โอ้แต่มันดูเท่แล้วเวลา แค่จอดเฉยๆก็เท่ฮะ
ครับ คือมันเป็น driving pleasure แต่ว่ามากกว่านั้นเนี่ยเราจะเห็นการที่เขาพยายามจะมีแบรนด์เข้ามาอยู่ในสังกัดของ BMW
อ๋อฮะ
ที่มีความแตกต่างหลากหลายครับ BM เนี่ยเป็นรถที่อยู่ในระดับพรีเมียมอยู่แล้ว แต่เขาอยากจะเปิดซูเปอร์พรีเมียมเมื่อเขาบอกซีรีส์7ก็สุดๆ คือสุดทางของรถที่จะหรูหราได้แล้ว เขาบอกว่าไม่
ครับ
มันจะมีรถที่หรูหรามากกว่าหรูหรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่
อืมอืม
BMW ทำคือซื้อ Rolls-Royce
อืม
แล้วก็เลยมีส่วนที่เป็นโซนของ Rolls-Royce
อ๋อฮะ
ครับ ซึ่งก็มีคนคุยก็ไปถามพูดคุยเขาก็บอกว่าสมมติผมก็บอก Rolls-Royce เนี่ยถ้าจะเอารถคันเล็กของ Rolls-Royce เขาเนี่ยGhost เนี่ย รุ่น Ghost ของเขาเนี่ยคือ ต้องทำยังไงบ้าง
ฮะ
เขาบอกว่าก็ต้องมาคุยกันต้องอยากเราจะพยายามพูดคุยนู่นนั่นนี่
เขาตอบอ้อมๆอาจารย์ข้อแรกก่อนต้องมีเงิน
นะครับ ก็มีเงินใช่คุยกันว่ามีเงินหรือเปล่าแต่ว่ามากกว่านั้น
แต่เขาไม่พูด <laughs> เออก่อนจะคุยกันนะ
สมมติมีเงิน
ฮะ
ก็ต้องมานั่งคุยกันเพื่อจะได้มั่นใจว่าสีที่เราเลือกทุกอย่างที่เราเลือกวัสดุที่เราเลือกเนี่ยต้องประกอบใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้โรลส์รอยมาขับเนี่ย จากจุดเริ่มต้นจนจุดลงท้ายเนี่ยบางทีใช้เวลาเป็นปีหนึ่ง
ฮะ
เขาจะทำให้มันยากไม่รู้จะยากไปไหนทั้งที่ตังค์อยากจะจ่ายมากสมมตินะครับสาเหตุเพราะว่าวิธีการทำสินค้าที่เป็น super luxury เนี่ยมันต้องใส่ความยากเข้าไป
อืม
นี่เราก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อไม่เหมือนกันงั้นซีรีส์7ซื้อได้เลย
ฮะ
ถ้ามีรถแต่โรลส์รอยมีรถเนี่ยโอกาสซื้อยากมากเพราะเขาต้องการบอกสีอะไรข้างในเนี่ยคอนโซลต้องเปลี่ยนสีไหมไม้ที่คุณอยากใช้เป็นไม้อะไรมันจะคิดเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับ
อ๋อฮะ นี่อาจารย์นี่ขอแชร์นิดนึงฮะขอแชร์นิดนึงมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ในแบรนด์อื่นในตลาด premium car เหมือนกันที่เป็นคู่แข่งกับทาง
ครับ
BMW และหลายแบรนด์เนี่ยผมเพิ่งทราบว่าพอรถซีรีส์ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆบางซีรีส์ขึ้นไปเนี่ย เขาดูให้ความสำคัญกับเบาะหลังมากกว่าเบาะหน้าก็งงเอาทำไมอ่ะเพราะผมขับ compact car ธรรมดาก็ต้องเบาะหน้าสิคำตอบคือก็คนที่ซื้อเขาไม่ได้นั่งเบาะหน้าเขานั่งอยู่เบาะหลังผมก็แบบอ้าปากค้างอ่ะจริงด้วย
คุณก็นั่งอยู่ข้างหลัง ครับ
กระทั่งRolls-Royce Ghost หรือว่าหลายๆคัน BMW Series 7 ก็ตามคนซื้อไม่ได้ขับเอง
ใช่
มักจะมีคนขับรถ พื้นที่เบาะหลังและต่างๆต้องอลังการงานสร้าง
ใช่เป็นก็เป็นเรื่องของผู้ตัดสินใจซื้ออยู่ตรงไหนก็จะต้องพัฒนา Product ในส่วนนั้นให้เหมาะสมกับผู้ที่ตัดสินใจซื้อด้วยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับแต่เรียกว่า BMW เนี่ยยังอุตส่าห์ไปซื้อแบรนด์มินิ ซึ่งสมัยก่อนคือออสติน
ฮะ อ๋อฮะ
มาอยู่ในเครือของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใน BMW จึงไม่ใช่ BMW เนี่ยเป็นชื่อเครือด้วยเป็นชื่อรถด้วยแล้วยังมีแบรนด์อื่นๆซึ่งอยู่ภายใต้เครือ BMW ด้วยทำให้เราเห็นของการบริหารจัดการแบรนด์ของเขาว่าเฮ้ย Luxury Luxury แล้ว Premium แล้วยังมี Super Luxury แต่มี Luxury แบบเขาแล้วยังมี Luxury ที่ค่อนข้างจะ niche และเท่อย่างมินิมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็เป็นส่วนผสมที่ลงตัวในเชิงของการบริหารจัดการแบรนด์
ฮะ
ครับ
มันก็เลยทำให้ BMW เวลาพูดมาเนี่ยแหมมันดูเท่มันดูแบบ
ครับ
คูลมันดูเก๋แล้วก็มันดูทันสมัยตลอดเวลา
ครับ
อ่ะ
ก็ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาข้ามผ่านเรื่องที่เป็นเบสิกอย่างเช่นเรื่องของเครื่องยนต์ไปนานมากแล้ว
อืม
ท่านเปิดร้านอาหารอยู่ท่านเปิดร้านเสื้อผ้าอยู่ไอ้ของที่มันเป็นเบสิกอย่างเช่นเรื่องของความสวยงามของเสื้อผ้าความอร่อยของอาหารพวกนี้มันเป็นของควรมีกรุณาคิดมุมอื่น
ฮะฮะ
เพื่อเติมเข้าไปเราจะได้แตกต่างและสามารถเติบโตได้ Toyota คิด Mobility
ฮะ
ครับ BMW คิดเรื่องของดีไซน์
เออ
ครับ
SME ก็ใช้ได้เหมือนกันนะอาจารย์เวลาที่แหมเราคิดอาหารรสอร่อยรสเด็ดเครื่องแน่นไอ้พวกนี้มันก็เป็นวิธีคิดแบบเก่าหมดเลยหรือกระทั่งความเก๋สมมติอาจารย์กับผมมีลูกเอาชื่อลูกมาตั้งเป็นชื่อร้าน
ใช้ได้ ครับ
<laughs> ก็ยังเอ๊ะแล้วตกลงเขาขายอะไรเงี้ย
ซึ่งก็ทำได้นะแต่ว่าต้องทำใจนิดนึงว่าจะอาจจะไม่ดีเท่าคนอื่นเขาเพราะคนที่รักลูกเราคือเราไม่ใช่ลูกค้าเรา
ฮะฮะ อืม ฮะ และนี่คือตำนานอย่าง BMW ที่อาจารย์ไปเจอนี่คือยังแค่เยอรมันนะ
ครับ
ฮะอาจารย์เจออะไรอีก
คือ เขาไม่ได้แบบมานั่งบอกว่า BMW ต้องมานั่งเน้นเรื่องของการที่อยู่ในแคว้นบาวาเรียคือ B มันมาจากบาวาเรีย
อ๋อฮะ
ครับ คือต้องมาจากแคว้นบาวาเรียต้องพูดถึงแต่แคว้นบาวาเรียคือเขาไม่ได้คุยแบรนด์ของเขาในมุมนี้
อ่า ฮะ
สัญลักษณ์ BMW เนี่ยที่เป็นสีฟ้าขาวซึ่งอยู่ข้างในวงกลมเนี่ยฟ้าขาวเนี่ยคือธงของแคว้นบาวาเรีย ครับ
อืม
แต่ว่ามันเป็นแค่ history คือประวัติศาสตร์ของแบรนด์แต่ไม่ได้เอามาเล่าทุกวันสิ่งที่เอามาเล่าทุกวันคือดีไซน์คือเขาไปอนาคต
ฮะ
ครับเขาไม่ได้คุยเรื่องประวัติศาสตร์อย่างเดียวครับ
BMW ต้องรู้จักกับคริสติน่าอากิล่าแน่นอนเพราะว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนพี่ตินาไม่เคยเล่าซ้ำแล้ว
ทำไมอ่ะ ครับครับ
BMW เนี่ยเขาก็เปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องก็คือเอาเรื่องของการออกแบบมาสุดยอดฮะ
ครับ แล้วก็ดูที่ BMW แล้วก็ไปฝั่งของออสเตรียแบรนด์ที่แข็งแรงแล้วก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะไปดูงานแล้วก็ไปดูมาก็คือ Swarovski
อุ้ยอันนี้วิบวับแปลบปราบแล้วก็ คือเป็นตำนานอาจารย์
ครับ Swarovski เนี่ยคือเป็น ความปรารถนาของคุณสุภาพสตรี ด้วยคือไปถึงปั๊บเนี่ยน้องๆนิสิตสุภาพสตรีทั้งหลายก็จะแบบสวยงามรู้สึกเข้าไปอยู่ในโลกที่แบบว่า
ฮะ
วิบวับสวยงามครับแล้วก็
ฮะฮะ
Swarovski เนี่ยทำให้คำว่าคริสตัลขึ้นไปอีกระดับหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาแบรนด์คือพอได้คริสตัลมาก็ต้องถามว่าคริสตัล Swarovski เปล่า
เออแล้วมันกลายเป็นคำติดปากมันเป็น top of mind ไปแล้วอาจารย์เวลาพูดถึงคริสตัลเนี่ยยังไงก็ต้องแบรนด์นี้พุ่งขึ้นมาในหัวเราก่อน
ครับ ครับแต่พอไปดูจริงๆถึงได้เห็นว่าอ๋อมันมีวิธีคิดวิธีการพัฒนาแบรนด์
ฮะฮะ
อยู่ ยาวนานแล้วก็สิ่งที่ Swarovski ใช้มาเสมอคือการผูกเข้ากับตลาดที่เป็นคือเขามาก่อนการนะคุณเล็กเขาผูกเข้ากับเรื่องของ อินฟลูเอนเซอร์
อืม
มาตั้งแต่ยุคปี 90 ต้นๆคือเขาจะทำเสื้อผ้าที่ประดับด้วย
อ๋อ
Swarovski แล้วเอาไปให้กับดาราฮอลลีวูดสวมใส่
แล้วก็โด่งดังมากชุดของใครต่อใครกระทั่งชุดของริฮันน่าที่ไป Met Gala และอีกสารพัดอย่าง ปักด้วยคริสตัล Swarovski ทั้งตัวโอ้โห
นี่คืออินฟลูเอนเซอร์คือยุค ปัจจุบันหน่อยใช่ไหมครับ
ฮะ
ย้อนกลับไปเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ใครที่เคยเห็นมาริลีนมอนโร
อ๋อฮะ
แล้วใส่ชุดสีชมพู ร้องเพลงที่เกี่ยวกับเพชร
Diamonds are
The Girl Best Friend
a girl's best friends ครับ
ครับนั่นน่ะไม่ใช่เพชรอันนั้นคือคริสตัล Swarovski
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็เอาตัวนั้นนะมาตั้งโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์ Swarovski ไงก็ไล่มาเลยตั้งแต่เนี่ยมาริลีนมอนโร ครับจูดี้การ์แลนด์
อืม
ตั้งแต่สมัยยุคคลาสสิกแล้วก็มาแชร์
ฮะ
ครับถุงมือคุณเล็กมันอยู่มีถุงมืออยู่อันนึงแล้วก็ถุงมือนี้แบบเท่มากเลยอันนี้ไม่ใช่สุภาพสตรีเป็นสุภาพบุรุษ
ฮะ ไมเคิลแจ็กสัน
ไมเคิลแจ็กสัน
ครับ
ถุงมือจะเป็นใครไปได้ถ้าถุงมือเพชรเนี่ยแล้วมันไม่ใช่ถุงมือเพชรใช่ไหมเป็นถุงมือคริสตัล Swarovski
จริงๆมีถุงเท้าด้วยนะ <laughs> เออ
ถุงเท้านะ คนหนึ่งที่ใส่เหมือนกันคือเอลตันจอห์น
อ่า อ่าฮะ
ก็มีชุดเอลตันจอห์นมาชุดหนึ่ง
ว้าว
แล้วก็มีชุดยุค 90 มาหน่อยก็จะเป็นบียอร์กนักร้องชื่อดังเช่นเดียวกันแล้วก็
อ่าอ่า
มี ท่านอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็มาเป็นยุคของรีฮันน่า
ฮะ
แล้วก็เป็นชุดของรีฮันน่าแล้วก็ไปดูชุดรีฮันน่าแล้วก็ชุดอาเดรียนากันเบ
ว้าว
ครับก็ไล่มาแล้วก็ได้เห็นของจริงแล้วว้าวตั้งแต่เห็นชุดของมาริลีนมอนโรที่เห็น ในหนังมาตลอด
ฮะ
ถุงมือของไมเคิลแจ็กสันอะไรเงี้ยครับเราทำออกมาได้น่าสนใจแล้วก็ผูกพอผูกอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันเป็นการลดต้นทุนคือส่งไปให้
อืม
ไม่ได้เสียสตางค์เสียแค่ product
อืม
แล้วพอไล่มาเรื่อยๆแล้วผูกมาเรื่อยๆตลอดยาวนานเป็นร้อยปีเนี่ยคือมันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของฮอลลีวูด
อ๋อฮะ
ครับแล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนกับได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ฟรีทีนี้มันก็เลยมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในมุมอื่นๆด้วยครับก็เลยกลายเป็นยอดปรารถนาอีกอย่างหนึ่งของคุณผู้หญิง
เท่าที่อาจารย์สังเกตดูจากการไปดูงานเนี่ยครับนอกจากกลยุทธ์สำคัญในการให้คนดังเขาใช้ฮอลลีวูดเขาใช้ไงครับอาจารย์เห็นหรือประทับใจอะไรเกี่ยวกับแบรนด์นี้
ผมคิดว่ามีประเด็นเรื่องของการ พัฒนาแบรนด์โดยการที่ไป co กับแบรนด์อื่นๆ ครับคือเราจะเริ่มเห็นว่า แบรนด์ดังๆ co กับ Swarovski คือพอเป็นคริสตัลมันติดอะไรก็ได้
ฮะ
ครับปากกายี่ห้อดังก็ใส่ Swarovski ได้
อ่าใช่
กระเป๋ายี่ห้อดังก็ติด Swarovski ได้เสื้อผ้ายี่ห้อดังก็ติด Swarovski เขาก็จะ X กับแบรนด์ไปได้เรื่อย
วันดีคืนดีทำเสื้อกั๊กคริสตัลให้อาจารย์เอกใส่
Swarovski
ก็ไม่ได้ขัดอะไร
แต่เรื่องเราคุยกับนิสิตนะคุณเล็กบอกว่า
ฮะ
เรามาดูงานแล้วก็เข้าพิพิธภัณฑ์ของเขาแล้วก็เห็นคนอื่นที่มาเข้าพิพิธภัณฑ์ของเขาแล้วก็คนก็เต็มไปหมดเลยคือเราทำพิพิธภัณฑ์ของแบรนด์เราเองแล้วมาเก็บเงินให้คนเข้ามาดูได้เนี่ย แบรนด์เรายิ่งใหญ่มากเลยนะ
อืม
คือ ผมทำ แบรนด์ของตัวเอง แล้ววันหนึ่งผมเอาของที่ผมเคยทำมาวาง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 จัดให้มันดีหน่อยแล้วบอกว่าจ่ายเงินมาดูของของเราหน่อย
ฮะ เออ
แล้วคนแห่กันมาเราทำแบรนด์เก่งมากเลยนะ
แสดงว่าคนมันต้องรักมากแล้วผูกพันมาก
ใช่แล้วต้องโด่งดังมากคือ
ฮะ
BMW นี่คนเต็ม ครับSwarovski คนเต็มน่าสนใจมากอีกอย่างหนึ่งที่ต้องชื่นชม Swarovski ก็คือเรื่องของการจัดจำหน่าย
ทำไมครับ
คือเราจะได้เห็นว่าร้าน Swarovski เนี่ย คือจริงๆเขาเป็นร้านที่อยู่ในระดับพรีเมียมไม่ super luxury แต่เขามักจะอยู่ในบริเวณที่มีแบรนด์ luxury อยู่
อ๋อโอ้ยอันนี้พอคิดตามอาจารย์เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่แยบยลมากเลย
ครับคือ พอเราไปเห็นร้าน Chanel Louis Vuitton ครับเราก็จะเห็น
ฮะ
Swarovski ด้วย
ฮะ
ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดู ราคาของ Swarovski เองเนี่ยไม่ได้แพงมากๆจนซื้อไม่ลงแต่พออยู่ตรงนั้นเนี่ยจะมีความรู้สึกถึงความ luxury ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ
อืมนี่คือกลยุทธ์เขา
นี่ คือกลยุทธ์แล้วก็เป็นประโยชน์มากคือคล้ายๆกับไดสันนะคุณเล็ก
ฮะฮะ
ไดสันที่เป็นไดเป่าผมเครื่องดูดฝุ่นหรือไอ้ที่อะไรนะกรองอากาศไดสันเนี่ย
ฮะฮะ
คือไดเป่าผมของไดสันเนี่ยหลักการคือเวลาที่จะตั้งขายอย่าไปตั้งขายที่เครื่องไฟฟ้า
อืม
เพียงอย่างเดียวให้มาตั้งขายที่ beauty hall
ตรงตรงไปที่กลุ่มเป้าหมายมันเลย
ใช่แล้วมากกว่านั้นคือพอ beauty hall แล้วไปอยู่ข้างครีมราคาแพงเนี่ยไดร์เป่าผมมันจะแพงได้
ฮะ โอ้จริงด้วย
พอไปอยู่ข้างแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยมันจะแพงไม่ได้มันจะแล้วไปอยู่ในข้างไดร์เป่าผมอันอื่นซึ่งราคา1,000แล้วเขาจะขาย14,000อ่ะไดร์เป่าผมมันราคา14,000ไม่ได้คุณเล็ก
ฮะ ฮะ
แต่พออยู่ข้างครีมอย่างลาแม คาเนโบครับอีเซมิยาเกะอะไรเงี้ยรู้สึกแพงได้
ครับ นี่คือกลยุทธ์ของช่องทางการจัดจำหน่าย
ใช่
ฮะทำให้ผมคิดตามแหมถ้าโปรดิวเซอร์หรือวิทยุจุฬาก็คิดว่าอยากทำให้ BizGenius ดูแพงขึ้นเนี่ย
นะครับ
ผมก็จัดกับอาจารย์ผมเกาะบารมีอาจารย์มานะหรือ
ไม่ผมก็เกาะบารมีคุณเล็กสิ
จริงๆเอาผมออกไป <laughs> เออนี่คือกลยุทธ์ที่น่าสนใจใช่
เออ ใช่แล้ว คนไม่เข้าใจเรื่องนี้ว่า
อ่ะ
เขาทำอะไรแต่มันมีการตลาดแอบอยู่ไงคุณเล็กขณะที่คนก็ไปเคาน์เตอร์แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้า แต่งหน้าเสร็จปั๊บแล้วก็ซื้อครีมราคาแพงซื้อเครื่องสำอางราคาแพงเพราะตรงนั้นเป็นบริเวณที่รู้สึกว่าฉันอยากสวยฉันซื้อความสวยได้หน้าสวยแล้วผมไม่สวยได้ไง
ฮะ อ๋อนึกถึงอีกแบรนด์หนึ่งอาจารย์ที่เป็น
แบรนด์ไหนครับ
อุปโภคบริโภคคือหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับยาสีฟันที่ชื่อว่า Marvis
ครับ
ก็จะพยายามไปโผล่ขึ้นไปใน Beauty Hall เป็นพักๆเหมือนกันแต่เป็น Pop Up เพราะว่าเขาพยายามจะขายว่าฉันไม่ใช่ยาสีฟันแต่ฉันคือสินค้าไลฟ์สไตล์
ใช่ ครับแล้วพอไปอยู่ Beauty Hall มันจะแพงมันคือการทำให้ฟันสวยหน้าสวยฟันสวยผมสวย
อ่ะ
เพราะมันก็จะขายเป็นแพ็คพวกนี้เพิ่งซื้อครีมราคา10,000มาเจอยาสีฟันที่ทำให้ฟันสวยเป็นพิเศษราคา300โอเคแต่ถ้าเอายาสีฟันราคา300ไปอยู่ข้างยาสีฟันทั่วไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตราคา60
ฮะ
300จะแพงทันที
โอ้ยแพงไม่ซื้อ
ซื้อครีม10,000เจอครีมหน้าสวย10,000เจอยาสีฟันฟันสวย300 10,000 300โอเคฟันสวยด้วยหน้าสวยด้วยได้แต่พอไปอยู่ยาสีฟันบวกยาสีฟันด้วยกันแพงจังเลย มันอารมณ์ความรู้สึก
โอ้นี่ฉลาด ฉลาดมาก Swarovski ฉลาดมาก
ครับหรือยี่ห้ออื่นๆเนี่ยอย่าง ขอไปนอกเรื่องว่า
ฮะฮะฮะ
ใน Beauty Hall จะเห็นว่าเริ่มมีคนเอา น้ำหอมห้องมาวางอยู่ใน โซนของเครื่องสำอาง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ครับ แบรนด์ชื่อดังอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นน้ำหอมห้องที่แพงมากเลยคือ Dr. Frances
ครับ
ครับจะอยู่ใน Beauty Hall ที่ เป็นการดูแลร่างกาย
อืม
งั้นคนก็บอกว่าน้ำหอมห้องอ่ะมันแพงเท่าน้ำหอมคนไม่ได้หรอก
คำตอบคือไม่จริง
ไม่จริงก็ฉันวางอยู่ข้างกันเนี่ย แล้วน้ำหอมที่แพงที่สุดของคนเนี่ยจะอยู่กับดร. ปรานเจสตลอดทำให้คนรู้สึกว่าอ๋อตัวหอมแล้วห้องก็ต้องหอมด้วยราคาของความหอมมันต้องพอๆกันห้องก็ได้หอมฉันจะได้หอม
อาจารย์คิดดูสมมติเรามองเป็นสยามพารากอนใช่ไหมครับ
ครับ
เออ ต่างกันชั้นแค่ไม่กี่เมตรเนี่ยไอชั้นที่เป็นชั้น M ที่เป็น Beauty Hall เนี่ยมันอบอวลไปด้วยบรรยากาศให้อยากจะใช้เงินแบบสุนทรีลงมาข้างล่างที่เป็นชั้น G แล้วก็กูเม่มาร์เก็ตเนี่ยทุกคนก็ดูห้ำหั่นกับการรับประทานอาหาร
<laughs> ครับ
คนละเรื่องกันเลยแต่ว่าบรรยากาศในการซื้อก็จะคนละแบบ
ใช่บรรยากาศในการซื้อเนี่ยเป็นคนละแบบกระเป๋าที่ควักออกมาก็คนละแบบการแข่งขันกับการสื่อสารก็คนละแบบ
ฮะ
ทั้งที่เป็นสินค้าที่อาจจะเหมือนกันก็ได้นะ แล้ววางแล้วจริงๆอ่ะไปดูได้เลยไดสันเนี่ยมีในสยามพารากอนเนี่ย มีทั้งฝั่งของเครื่องสำอางเดินขึ้นไปที่เครื่องไฟฟ้าก็มีไดสันด้วยนะ
ต้องมีนะ
ต้องมีแต่ข้างบนเนี่ยเป็นลูกค้าเก่า
ฮะ ฮะ
ซื้อบางทีลืมคิดไปเขาฉลาดมากคือพอลูกค้าใช้เสียปั๊บก็รู้สึกว่าฉันจะไปซื้อเครื่องไฟฟ้าก็เดินขึ้นไปแล้วรู้ราคาอยู่แล้วก็เดินขึ้นไปเครื่องไฟฟ้าลืมไปว่าที่เคยซื้อไม่ได้ซื้อที่ชั้นเครื่องไฟฟ้าซื้อที่ชั้นเครื่องสำอาง
ฮะ
ก็เลยมี2จุดก็ได้สินค้าเดียวกัน
ฮะ
คนก็บอกโอ๊ยไปจ่ายให้กับพารากอนที่เดียว2เท่าทำไมเพราะค่าเช่ามันก็ต้องคูณ2บอกไม่ใช่ฉันคิดในรูปแบบนี้อันนึงจับลูกค้าเก่าอันนึงจับลูกค้าใหม่
อ๋อแหมดูกลยุทธ์ทางการตลาดสิครับนี่คือ บางส่วนที่แตกยอดแตกประเด็นจากประสบการณ์ที่อาจารย์ไปที่เยอรมันกับออสเตรียมาจบขมวดปมเลยไหมฮะหรือมีต่อ
ขมวดปมได้เลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เราไปเห็นมุมมองอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันเอามาใช้ได้นะครับแบรนด์ระดับโลกเนี่ยเราได้ประเด็นอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งคือต้องไม่มองที่
ฮะ
product basic
ครับ
เช่น BMW ต้องไม่มองที่เขาเป็นแค่รถยนต์ โตโยต้าต้องไม่มองว่าเขาเป็นรถยนต์อย่างเงี้ยเป็นต้นต้องข้ามผ่านความ basic ของ Product ให้ได้ครับ อย่างที่2คือเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถพัฒนาแบรนด์โดยการไป co-brand
ฮะ
กับชาวบ้านได้อย่างดีมากครับโดยที่ไม่ต้องทำแบรนด์เองอย่างที่3คือการที่เราจัดจำหน่าย อาจจะเป็นเครื่องมือในการที่เราจะสามารถสร้างความพรีเมียม ให้แก่สินค้าของเราได้
ฮะ
ครับแล้วก็ยังมีประเด็นยิบย่อยอื่นๆที่เราคุยกันในวันนี้เช่นการจัด แบรนด์ของ BMW ซึ่งมีแบรนด์ใน portfolio ที่หลากหลายอย่างนี้เป็นต้นหรือเรื่องของ Swarovski เองที่เราบอกว่าเอ๊ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราเอาของของเรามาตั้งแล้วมีคนมาดูของของเราและยอมจ่ายเงินค่าดูของเรามันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากของการทำแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จครับ
อิ่มและครบนะครับเกร็ดการตลาดจากแดนไกลมาจนถึงบ้านเราวันนี้อาจารย์เอกกับผมลาไปก่อนนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ